สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามาเดินเที่ยวตลาด เก่าแก่ในอยุธยาครับชื่อตลาดหัวรอ อยู่บนถนนอู่ทองครับ เก่าแก่มากมีชื่อเสียงมากสมัยก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศในตลาดกันครับ ก็มีของขายแบบ เก่าอยู่นะ เพลงก็เป็นเพลงสมัยเก่าๆอยู่ครับ มีร้านขายยา จีน เก่าแก่
เราแล้วแต่เราชอบกิน
ตลาดรู้สึกทางนี้ก็จะมาก็จะมี สามารถเดินวนออกไปได้ ตลาดนี้เข้ามาแล้วก็จะมีหลังคา ครอบทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้น ฝนตกคง ไม่เปียก เราจะเดินไปดูท้ายตลาดกัน ดูท้ายตลาดว่า จะมี ตลาดขายอาหารครับ กินไอติมครับ ไอติมเก่าแก่ ต้องนั่งซะแล้วแหละ ไอติมร้านนี้ขายมาเก่าแก่มากคนเก่าๆก็จะ รู้จักร้านนี้ดีครับ เป็นไอติมโบราณครับ ทำเอง ไอติมก็ทำเอง เก่าแก่ ไอติมเหลือถ้วยสุดท้าย จะกินถ้วยสุดท้ายพอดี ไอติมป้านาครับ ค้นหาได้ใน TikTok แล้วก็ในสื่อโซเชียล ต่างๆไอติมป้านาตลาดหัวรอครับ
ดูไม่ออกเพราะว่าทีแรกเรา เห็นคนนอนไม่ตื่นเลยก็มี ของพัดลมตัวเจ๊เดียว เดี๋ยวมีทอนไหม
ยัง มีนะยังไม่ได้เก็บ
ไอติมป้านาเนาะ น้ำเป็นน้ำอะไรฮะน้ำใบเตยเหรอ
ชามะลิจ้ะ
โอ้หอมหอมน้ำ หอมมากเลย
กินมะลิมาอุดหนุนร้านสีชมพูนี่
ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ
เราเล่นไม่เก่ง
เราก็ลืมว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนมันเปิดแล้ว
อันนี้เดินมาท้ายตลาดแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวยาเต่า หลังตลาดเป็นปกติครับตลาดสมัยเก่าก็จะมี ศาลเจ้าอยู่ นี่เป็นตลาดสดครับ ขายของกินขายอาหาร ผักผลไม้ที่จะไป ทำอาหารอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือศาลเจ้า ศาลเจ้าแม่ต้นจันทร์ เราเดินไปหลังศาลเจ้า เป็นคลองครับ ไม่ทราบว่าชื่อคลองอะไร เนี่ยครับ แล้วก็มีศาลา พักอยู่มี ทางลงไปท่าน้ำ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคลองอะไร มีคลองแตกสาขาไปด้วยนะครับ แล้วก็มีเรือแล่นมาด้วย ไม่แน่ใจเป็นเรือนักท่องเที่ยวไหม ช่วงนี้น้ำลงครับ ชาวบ้านก็ยังอยู่ริมน้ำอยู่เยอะอยู่นะครับ น้ำท่วมก็คงขึ้นถึงนะครับ อ๋อน่าจะเป็นเรือ นักท่องเที่ยวครับที่พา นักท่องเที่ยว เที่ยวชม ล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศ ดูบรรยากาศ ร้านตลาด ครับนี่เป็นร้าน ขายก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้ร้าน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บนี่เป็นร้านที่ มีมานานมากแล้วนะครับ ทำอร่อยขึ้นชื่อ มาก สมัยก่อน คนก็จะ นิยมมา รับประทานอาหารจากที่นี่ และที่สำคัญคือขายไม่แพง อันนี้เป็นช่วง บ่าย 2 โมงครับก็ ร้านอาหารก็จะปิดไปซะส่วนเยอะ แล้วก็ ส่วนที่ขาย อาหารก็ยัง ไม่เปิดกัน น่าจะเปิดช่วงเย็นกับช่วงเช้า นอกนั้นก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้า แล้วก็ อาหารสำเร็จ ตลาดนี้เล่ากันว่า เป็นตลาดที่ค่อนข้างทันสมัยเพราะว่า ใครที่มาเดินในตลาดนี้แม้กระทั่งฝนตกก็ไม่เปียก เพราะว่ามีหลังคา ซึ่งมีอยู่ที่นี่ที่เดียว ที่เป็นตลาดที่มีหลังคา แต่ก็เงียบเหงาทุกที่ครับตอนนี้ สภาพเศรษฐกิจ แม่ค้าทุกคนก็บ่น เศรษฐกิจไม่ดี คนก็จะเงียบปกติคนจะพลุกพล่านมากกว่านี้
เมื่อคืนนี้ ไอ้รถไอ้รถปองขนออกไป
กับข้าวหอมมากเลย <laughs> ยำปลาสลิดกับยำปลาทู แม่ค้าก็ขายอยู่ริมถนนหน้าตลาด เรามาเดินดูนะครับ ตลาดหัวรอ อยุธยาตลาด เก่าแก่ครับ